ค่ะชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลดช่วงคอหน้า จะสังเกตว่ามีตัว V ตรงนี้ค่ะ ห้าตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเว้นตัว V เอาไว้ห้าตัวค่ะ เสร็จแล้วก็ ด้านข้างแบ่งครึ่งนะคะ อันก็สิบห้าค่ะ สิบห้าตัว ก็ อ่านับจากตรงนี้นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเว้นตัว อ่า เว้นไว้ตรงช่วงกลางค่ะ ห้าตัว สอง สี่ ห้า ค่ะ แบบนี้ ค่ะ เว้นเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วอีกซีกหนึ่งอันก็สิบห้าค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าค่ะ ก็ลองนับตัว V ดูว่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือเว้นช่วงกลางไว้ห้า ซีกขวาครึ่งหนึ่ง ซีกซ้ายครึ่งหนึ่งให้เท่ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะแยกถักทีละข้างค่ะ ถักไปให้ครบสิบห้าตัว V นะคะ โซ่สี่ ค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักแบบนี้ค่ะ โซ่สี่พลิกงานกลับมาขึ้นหลัก ค่ะ ลายต่อไปก็โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นตามหลักไปได้เลยนะคะ ไปจนครบสิบห้าตัว V ค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสิบห้าตัว V เนี่ยนะคะ ก็ได้มาครบสิบห้าตัว V แล้วเสร็จแล้วเราก็ถักตรงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ก็จะแบ่งครึ่ง ดูจาก ชิ้นหลังนะคะ แบ่งครึ่งจากชิ้นหลังค่ะ อันชิ้นหลังทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อ่า มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แถวนะคะ อันดูจากชิ้นหลังของตัวเอง ยี่สิบสี่ แถว อันก็จะแบ่งแบบนี้นะคะ ก็คือถักตรงขึ้นไป ถักตรงขึ้นไป สิบ อ่า สิบสี่ ค่ะ แล้วก็เริ่มลด แบบนี้ค่ะ สิบ แถวค่ะ ก็ดูจากเสื้อชิ้นหลังของตัวเองนะคะ แบ่งครึ่งค่ะ ครึ่งแต่ว่าช่วงตัวนี้ก็จะยาวกว่า ยาวกว่าช่วงลดคอนะคะ อันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แถว อันจะตรงขึ้นไป สิบสี่ แล้วก็จะเริ่มลดคอ เอ่อ สิบ แบบนี้นะคะ ก็ใกล้เคียงกันไม่ห่างมาก ห่างกันแค่ สี่ แถวนะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็ถักตรง ถักตรงขึ้นไปค่ะ สิบสี่ แถวนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลดตรงนี้อีก สิบ แถวค่ะ ถักตรงก็เหมือนกับลายช่วง ช่วงเริ่มต้นงานนะนะคะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้ค่ะ ก็โซ่สี่แล้วก็พลิกกลับ ถักตรงขึ้นไป แถวที่สองนะคะ ของอันถักตรงขึ้นไป สิบสี่ แถวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปลดคออีกที สิบ แถว ค่ะ อันนี้ก็ถักตรงขึ้นมา สิบสี่ แถวเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนลด ลด เอ่อ คอนะคะ ลดทุกแถวค่ะ แถวแรกนะคะ ค่ะ ถ้าลดด้านนี้นะคะ ก็ปลดหนึ่งครั้งไว้ก่อน แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ มาที่ หลักสุดท้าย นะคะ ปลดแล้วรวบเข้าหากันนะคะ จะถูกลดแบบนี้ แถวต่อไปนะคะ โซ่สาม พลิกงานกลับค่ะ แล้วเราก็ มาขึ้นหลักตรงนี้ นะคะ ก็ลดลงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทุกแถว ทั้งหมดของอันจะลดลงไปสิบแถวนะคะ ค่ะ ตอนขามาก็ลดเหมือนเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วตอนขากลับก็ลดแบบนี้ ค่ะ ลดไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดสิบแถว วนเหมือนกันไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ของอันสิบแถว แต่ว่าของแต่ละท่านก็ลองกะระยะดูนะคะ อันจะลดช่วง อ่า ช่วงนี้จะเยอะกว่า ช่วงนี้อันสิบสี่ แล้วก็ช่วงลดคอแค่สิบ ค่ะ ดูจากชิ้นหลังนะคะ ให้จำนวน จำนวนแถวเท่ากัน จำนวนชั้นเท่ากันนะนะคะ ค่ะ ลดไปเรื่อยๆค่ะ ลดแค่ด้านเดียวนะคะ ด้านคอ แต่ว่าด้านข้าง ตะเข็บด้านข้างก็ถักตรงเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ค่ะ พอถักเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้อันก็ตรงขึ้นมา สิบสี่ แล้วก็ลดคออีก สิบ แถวนะคะ แต่ว่าแถวสุดท้ายอันไม่ได้ลดนะคะ แถวสุดท้ายอันตั้งตรงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็พอจบก็โซ่หนึ่ง ตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมนะคะ ดึงเข้าไปในงานค่ะ จนหมดปลายไหม ค่ะ อันนี้ก็ใช้เข็มควักเนี่ยแหละค่ะ ดึงเข้าไปจนหมดปลายไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวอ่านมาแนะนำวิธีขึ้นอีกซีกหนึ่งค่ะ อันนี้จบไปหนึ่งซีกนะคะ ซีกนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะมาขึ้นงานตรงนี้ ตรงตัวที่หกนะคะ วิธีถักก็เหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักตรงขึ้นไปจำนวนเท่า จำนวนเท่าอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้อันถักตรงขึ้นไป สิบสี่ แล้วก็ลดคออีก สิบ แถวนะคะ ก็
ไม่เอา
คล้องไหมเข้ามาตรงจุด
ไม่เอา
จุดนี้แหละค่ะ อ่า แล้วก็ขึ้นลายเหมือนซีกโน้นนะคะ สาม สี่ ค่ะ โซ่สี่นะคะ แล้วก็ขึ้นหลักแบบนี้นะคะ เหมือนกับอีกข้างหนึ่งอะล่ะค่ะ ถักไปจนเสร็จนะคะ งานก๊อปปี้อีกข้างเลย ก็พอเสร็จชิ้นหน้าแล้วก็ได้แขนเรียบร้อยค่ะ คลิปต่อไปอันจะมาแนะนำวิธีประกอบนะคะ อันนี้ก็ถักให้เหมือนอีกซีกหนึ่งเนี่ยค่ะ อันแค่แนะนำวิธีการขึ้นต้นงานนะคะ เสร็จแล้วก็ถักเหมือนกันกับซีกนี้ละค่ะ ค่ะ พอชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยก็ถักแขนเสื้อ อ่า อันเคยแนะนำแขนเสื้อแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวก็ อ่า พอได้สี่ชิ้นนะคะ มีชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็แขนอีกสอง ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเจอกันอันแนะนำวิธีการประกอบเลยนะคะ